กิน ตำแตง ขนมจีน แกงง่วงพี่น้อง อือ เบิ่งสิมีหมากเองสิเบิ่งพี่น้องโอ้ย ที่มันงามงาม มะเขือเทศอีหยังก็นี่นะอ้อย ฮะ มะเขือเทศอิสราเอลบ่เบิ่งสิกินเบิ่ง อืม
เอารถไปล้างนั่นเลย
ใส่เบิดละอืม หวานหวานพี่น้องหวาน
โอ้เอา
อืม
พอพักมาให้แล้วก็ไปเปลี่ยนไปสร้างสร้างเปลี่ยน
อืม หวานหลาย อืม มื้อนี้ มื้อเช้านี่พากันไปกินอาหารฝรั่ง เลี่ยน กินพิซซ่า
เอากินบ่
อืม น้อย ใช่พริกจังหน่วยเนี่ย
ตามมาพี่เหนียว
มันก็เผ็ดแท้
พี่เหนียวพี่เด้อ
อืม
เห็นใครไหมเห็นใครไหม
ฮะ
มันบ่กินยังวะ หืม
ไปในบ้าน เออแต่ไหนมา เอาแม่
มันบ่กินยังวะ มันบ่กินยังวะ
ตามเหมือนกันเนาะ
อืม บาปเนี่ยเลย อืม
นั่นอีกเร็วใช่ปะ นั่นอีกเร็ว
ผักกาดหิน กินกับลาบหมูเนาะ อืม ล้างดีแล้วเนาะนี่เนาะ อืม คุณ ต้นสน
ไอ้เร็ว มันจะคอมเร็วอ่ะ
ลองตั้งโทรศัพท์เสียง
นอนหลับ กระเจี๊ยบก็สดดีค่ะ กินพิซซ่า
This is my kingdom.
ไอจี Do you want to eat tomato? Tita, do you want to eat? ชิมปะอืม ค่ะ อืม
เสื้ออะไร
มะเขือเทศอิสราเอล
อืม
อืมหวาน อืม ให้พวกกินแอปเปิล ชิมเบิ้ง เนื้อมันแน่นเนี่ยเนื้อมันบ่แข็ง อยู่นี่ก็ได้ยินแต่เสียงเครื่องบินเนาะ บ่ได้ยินเสียงรถ
หนีงานบานเนี่ย
You up there, you up there and gay.
แต่ว่าท่านฟังแบบเดียวกันค่ะ
You are gay forever.
พวกนี้ไม่จะม้วนกับขาวขายอีกหนัง อืมผู้หญิงก็ค่ะขาย
Not
อ๋อขายผู้นี้กินก็ดีก็ขาย
เอาใส่ละ
Hey,
ก็ดี
can you see your
อืมคือไหนเขาขายบ้านเนี่ยครับ เขาขายที่ไหนเนี่ย
Feel it. Feel
เขาขายหน่อยบ้านเฮาพุ่นน่ะ
Feel it.
หากินยากเลยกูมื้อเนี่ย สมัยตะกี้อะ เก็บน้ำตีนน้ำเขื่อนน่ะ เขื่อนสิรินธรขึ้นใหม่ๆนี่ ย่างเก็บเขื่อนสิรินธรสมัยตะกี้มันทดน้ำใหม่ๆตอนยังเป็นเด็กหน่อยอะ เก็บเอา มันเกิด เกิดเองตามธรรมชาติ พวกมือนี่สูญพันธุ์ไปละ
แม่ว่าไงสามารถความถูกว่า ไม่ตอนโตไปเลยตอนโตเห็นก่อนใช่ไหม ในตอนเด็กเราอยากไม่อยากอยู่แล้วอยากไปใช้ไป
เก๋หรอ
อยาก อยากอยากยังไงอ่ะมันคือเราอยากกินที่จะไปไปอย่างเงี้ย
ผมก็นอนเลยผมมันกุญแจครับ
เราจะเยอะ เราจะเลี้ยงไปใช้เราอยากไปอยากไปเห็นมันเลยของเล่นไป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 
ต้นต้นพี่น้องใหญ่มาจากหน้าบ้านลงไว้ข้างใน
ถ้าเราไปวัดเนี่ยไหน
หน้าบ้านเพิ่นสิ เฮ็ดร้านเบเกอรี่
บ้านเกี่ยว
ก็เลยย้ายมาไว้ ข้างข้างข้างบ้าน
คุยกับเรานี่เข้าใจคุยกับยายนี่ยายเข้าใจกูไปแล้ว
อืม
อันนั้นคุยกับเรา ยายอ่อยคุยกับเราอ่ะ เขาคิดว่าพรุ่งนี้อันสุดท้ายเราบอกให้ฟังอ๋อ
อืม แกงง่วง
เราบอกให้ฟังแบบฟ้า ปวดฟ้าปวดเจอนักมันไม่ได้เลยที่สุดแบบ อืม กูอื้อ นี่อยู่เลยเขาหลอกว่าเขาไม่อยากไปเลย นี่ไม่อยากไปเลยไม่ได้ นี่ไม่อยากไปเลย ขอโทษนี่ ยังไม่ได้ เป็นทหาร เดี๋ยวผมก็แบบแต่ก็เรา ผมก็ถือไม่จำกันใช่ไหม ไม่ใช่แบบ
เขาแค่ว่าอย่างกัน
ยกลงไปไอ้เลย อืม พักไว้พี่น้องเลย พักไว้พี่น้องเลย ต้นต้น มากหลายตัวเนี่ย มันตัดออกมาตั้งแต่หน้าบ้าน
มันกินแก่เลย
ไปละค่ะ โอ้ยบ่ค่อยได้เก็บเก็บกูมันนี่ ยากหลาย
แก่เลย
จี้ ขึ้นเปิดร้านใหม่เปิดร้านใหม่ หาของใส่บ้าน ไปละค่ะ
ไปอีก
แซ่บ
พอไป